เอาเลยครับกราบสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องMalakaiCatGameนะครับวันทุกท่านนะครับก็อยู่เกม Roblox นะครับอยู่กันใน map แม่เหล็กกันแล้วนะครับนั่นคือ Magnet Simulator กันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับผมมีเพชรอยู่ สี่หมื่นห้าพัน ล้านนะครับเดี๋ยวเราจะมาสุ่มสัตว์เลี้ยงกันรัวๆเพื่อที่จะอัปเกรดนะครับแบ็กแมนนะครับขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะครับดังนั้นผมจะต้องสุ่มให้ได้แบ็กแมนให้เยอะที่สุดนะครับเราจะทำการ กดนะครับรัวๆเลยนะครับตรง buy ตรงนี้นะครับ buy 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 รัวๆเห็นไข่ผมป่ะเห็นไข่ผมป่ะเห็นไข่ผมป่ะ นี่นะครับไข่ไข่ไข่ก็จะขึ้นมาจึ้ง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 แบบนี้นะครับเราจะทำการกดรัวๆเลยนะครับ เราจะไม่ดูนะครับว่ามันได้อะไรบ้างนะครับเราจะกดรัวๆเลยนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม ดูดิมันแทบไม่ลดเลยนะครับดูดิ เราจะกดไปเยอะๆเลยนะครับกดแบบมหาศาลเลยนะครับ กดอีกเยอะๆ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 แบบนี้ไม่รู้ว่ามันจะบั๊กหรือเปล่านะครับ ดูดิตังค์ไม่ลดเลยโคตรฟินอะ โอ้โหโคตรฟินนะท่านผู้ชม <laughs> โอ้โหโหเดอะแบ็กแมนแวบแวบแบ็กแมนแวบแวบ กดไปเลยนะครับโอ้โหกดรัวๆไปเลยนะฮะโอ้โห นี่มันมหาเศรษฐีสุดยอด เนี่ยโอ้โหกี่ตัวแล้วเนี่ย น่าจะมีมหาศาลเลยนะครับผมบอกเลยว่านะครับเดี๋ยวผมเอาเวกกันยาวนะครับ เดี๋ยวจะกดไปสัก สามพัน กว่าล้านนะครับนะเอาให้เหลือ สี่หมื่น พอนะฮะ นี่ไข่มันซ้อนกันอยู่นะครับท่านผู้ชม ไม่ใช่อะไรนะครับไข่มันซ้อนกันอยู่นะครับผมกดรัวๆรัวๆๆๆนะฮะดูดิ <laughs> เออฟินดีว่ะกดแบบนี้ก็ฟินดีว่ะท่านผู้ชม เออโอ้โหกดยังไงก็ไม่ลดสักทีนะฮะ โอ้โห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  โอ้โห <laughs> เอาดินี่ผมแจกได้ทั่วแมปอะนะฮะแจกได้ทั่วเลยจริงใครอยากได้เนี่ยผมมีมหาศาลเลยเนี่ย โอ้โหโอ้โห โอ้โหชีวิตเปลี่ยนนะผมบอกเลยนะฮะโอ้โหยังเหลือเยอะนะครับ กดไปเรื่อยๆเฮ้ยแบ็คแวนแวบๆนะครับ เอาให้เหลือสี่หมื่นให้ได้นะครับอือหือ อือหือ อือ นี่นะกดไปเรื่อยๆนะครับชิวๆนะครับชีวิตนี้ นะฮะทีละ หกจุดห้า ล้านเองนะครับเรามีสี่หมื่นกว่าล้านนี่มันเป็นแค่ เศษเล็กน้อยนะครับนะ มันจะมีใครซุ่มสัตว์เลี้ยงแบบผมไปเนี่ย ซุ่มทีไข่ซ้อนกันเป็นร้อยฟองแล้วบ้างเนี่ย เอาเลยนะครับเอาเลยกลัวที่ไหนอะนะผู้ชม พอซุ่มขอซุ่มกันอย่างนี้นะครับนะผมจะหลุดไหมเนี่ย ซุ่มขนาดนี้เนี่ยฮะ โอ้ยกดยิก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 นะครับตอนนี้นะครับ ใกล้ใกล้ละใกล้ละนะครับ เหลืออีก หนึ่งพัน ล้านที่เราต้องสุ่มนะครับนี่อีก หนึ่งพัน ล้านนะครับท่านผู้ชม อีก หนึ่งพัน ล้านนะครับเรามาดูกันเบ็ดเสร็จแล้วเราได้เท่าไหร่นะครับ อ่านะครับแปดแล้วเหลือแปดแล้วนะครับอืมนะฮะ เออสุ่มทีห้า ห้าพันล้านเออนะครับ เราสุ่มจัดเลี้ยงห้าพันล้านนะครับ ห้าพันล้านเพชรอะไม่ใช่ได้น้อยเลยเนี่ย กดไปเหลือสี่แล้ว นะครับสาม เอานะครับสอง สองแล้ว หนึ่งอีกทีหนึ่ง โอเค โอเคให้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 ไข่มันรันให้ให้เสร็จก่อนผมปล่อยมือแล้วนะดูไข่มันยังรันอยู่ <laughs> ดูดิ โอเคมาดูกันว่าเราได้แบ็กแมนเท่าไหร่นะครับ แบ็กแมนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าตัว <laughs> ผมมีแบ็กแมนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าตัว โอ้โหโอ้โหแต่ละอันนี้แบบโคตรเยอะเลยฮะโคตรมหาศาลเดี๋ยวเรามา เอา awake แบ็กแมนกันนะครับเอา awake แบ็กแมนก่อนอ่าห้าตัวนะครับ นี่นะครับหนึ่งตัวนะฮะ <laughs> สองตัวนะฮะโอ้สามตัวนะฮะ <laughs> สี่ตัว โว้ ห้าตัว โอ้ <laughs> มี awake ไปมากกว่านี้ไม่มีแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเพิ่มเท่าไหร่นะครับ แบ็กแมน awake นี่ไง โอ้เพิ่มเป็น สามพันสองร้อย แล้วก็เพิ่มความลับเป็นหกสิบเอ็ด <laughs> แม่เจ้า โอ้ ผมบอกเลยนะครับน่าจะโหดที่สุดแล้วมั้งนะครับ เดี๋ยวเราใส่เข้าไปนะครับแบ็กแมน ดูสิ โอ้ ใคร เทศเราเนี่ย ใครเทศเรา ใครเทศเรานี่เดี๋ยวเราให้ของโหดเลยนี่ นี่ อ่ะ รวยมีอยู่ร้อยกว่าตัวเอาไป <laughs> โอ้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจากห้าล้านใช่ไหมห้าล้านสามจะกลายเป็น กลายเป็นหกล้านหกกันท่านผู้ชมดูแบ็กแมนของเรากลายเป็นสีน้ำเงินเลยนะฮะ โอ้โห โอ้โห โอ้วันนี้เรารวยนะครับเรารวยเดี๋ยว เรานะครับจะทำการเทแจกคนกากๆแถวนี้นะครับนี่นี่คนนี้ นี่ใครรับเดลเราเราจะแจกให้หมดนะครับนี่เราจะแจกนี่เลย นี่ ใจดีใจดี ใจดีแจกโชค นี่ยิ้มกุ้มกิ้มดีใจละสิดีใจอยู่ละสิท่าผมรู้นี่ครับ อ่านี่ครับแจกแจกแจกใจดีใจดีแจกโชค อ่าใครอีกมีใครกากๆอีกอ่าดูซีเวลศูนย์ตัวดี อ่าเวล ร้อยมีคนเทศเรามาด้วยใครวะเนี่ย อ่ะเราใจดีนะครับ ใจดีเอาไปเลยห้าตัวนะครับเอาไปเลย เออให้เกินตัวหนึ่งโธ่ <laughs> นี่ได้ไปชีวิตเปลี่ยนแน่นอนนะครับโอ้โหผมนี่มันใจดีจริงๆเลย โอ้โหสองแสนกว่าล้านโอ้โหยิ่ง ยิ่งเล่นยิ่งรวยเลยครับโอ้โหดูดิ ผมนี่มันบ้าเศรษฐีนะครับโคตรรวยเลยนะครับเออเดี๋ยวเราไปดูหมวกกันหน่อยมีหมวกอะไรเจ๋งๆบ้าง ให้มหาเศรษฐีซื้อของหน่อยสิ ดูซิมีอะไรบ้างนะครับอันนี้ หนึ่งจุดสอง พันล้านอันนี้สี่แสนกว่าล้านโอ้นี่ผมมีไม่ถึงผมมีอยู่แค่สี่หมื่นกว่าล้านนะครับเดี๋ยวสักวันหนึ่งจะต้องได้เปิดนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดอันที่เราเปิดได้ก่อนนะครับมา อันนี้ได้อะไร เฮ้ยทำไมได้หัวเขาแบบดีวะน่าสนใจสุ่มมาสักสามอันนะครับท่านผู้ชม น่าสนใจ ชูแวบไปได้นุ่มปลาหมึกนุ่มปลาหมึก เดี๋ยวดูกันครับว่ามันบวกขึ้นเยอะหรือเปล่านะครับดูสิ โอ้เป็นพันเก้านะครับอันนี้พันสี่ โอ้อันนี้พันสามอูอูทั้งนั้นเลยอู อูเปลี่ยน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  เปลี่ยนมาใส่อันนี้นะฮะ ปลาหมึกดูดิมันจะความฮาจะบังเกิดหรือเปล่า อ่าความฮาจะบังเกิด <laughs> โอ้กลายเป็นตัวอะไรไปแล้ววะเนี่ย มาแต่ไม่เป็นไรเราไปเก็บดูนะครับจากหกล้านหกจะกลายเป็นเท่าไหร่ ปึ๊บโอ้โหกลายเป็นเจ็ดล้านสาม บอกเลยจังหวะนี้เดี๋ยวเราไปลองเก็บที่ยี่สิบล้านกันนะครับจะกลายเป็นเท่าไหร่นะครับ โอ้บอกเลยจังหวะนี้แบบสุดติงกระดิ่งแมวแน่นอนนะฮะโอ้โห ดูวิ่งไปดิอืม อืมอืมอืมเกมถึงขั้นสะดุดสะดุดกันเลยนะครับถ้าเกิดเกมสะดุดหน่อยนะครับยังไงก็กล้าขออภัยด้วยนะครับ อืมอืม จังหวะนี้นะครับมัน ช่างสุดติ่งกระดิ่งแมวอะไรเบอร์นี้นะครับอือเดี๋ยวผมขอรีเกมก่อนดีกว่าเกมมันสะดุดอีกแล้วอ่ะใครเดวเรามาเนี่ย อ่ะผมใจดีผมแจกเลยครับอ่ะ เอาเดอะแฟตไปห้าตัวอ่ะ ป่ะก่อนที่จะรีเกมป่ะเออเนี่ยดีใจแล้วดิดีใจกุ้มกิ้มมาดิแม่ โอเคนะครับกลับมากันแล้วนะครับมาแล้วมันจะให้ผมดูอะไรเนี่ย ดูอะไรไม่ดูเออเพลงอะไรของเขาวะ นี่เล่นเป็นจะไม่รู้ถึงไหนตัวไหนแล้วเนี่ยโธ่ ห้าตัวเอาออกมาขั้นเทพต้องใส่ของใหม่ด้วยใช่ไหมเนี่ย อ้าว หนวดปลาหมึกผมหายไปไหนอะ อ๋อมันกำลังโหลดโตกใจหมดนึกว่าหนวดปลาหมึกหายหนวดปลาหมึกสุดแสนที่รักนี่ครับ พอใส่แล้วฮาขึ้นมาทันทีนะฮะ ดูหน้าดิ <laughs> ป่ะเก็บกันต่อปะโถ ตกใจหมดนะครับอ้าวเต็มซะแล้วอะไรวะ อือหือ สามแสน กว่ากว่า โอ้ได้ทีละสิบห้าได้ได้ทีละหนึ่งหมื่นห้าพันล้าน ได้ทีละหนึ่งหมื่นห้าพันล้าน ยี่สิบสองล้านนะครับตรงนี้นะครับเต็มยังไววิ่งวนรอบหนึ่งนี่ก็จะเต็มแล้วนะครับ ตรงนี้ครับวิ่งวนรอบหนึ่งก็จะเต็มแล้วนะครับชิลมาก ชิวๆเลยนะครับ ไม่มีอะไรชิวไปมากกว่านี้แล้วนะครับดูสิเต็ม เดี๋ยวมาแลกกัน มาแลกกันท่านผู้ชม ป๊าบ โอ้โหสี่หมื่นห้าพันละกลับมาอยู่จุดเดิมเลยนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะครับผมว่าท่านผู้ชมจะสนุกเหมือนเช่นเคยนะครับเนอะผมก็เล่น map นี้ map เดียวมายาวนานเลยเพราะว่ามันสนุกเลยครับยังไงก็กราบขออภัยด้วยนะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมคนไหนเบื่อแล้วนะครับแต่สำหรับผมยังไม่เบื่อนะครับเดี๋ยวจะเก็บตังค์ให้ เดี๋ยวจะเก็บเพชรนะครับให้ได้สักสี่แสนกว่าเอาไปซุปไอ้กล่องสุดท้ายนั้นนะครับเดี๋ยวไม่งั้นมันรู้สึกว่ามันไม่สุดจริงๆนะครับวันนี้ต้องไปแล้วนะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับไปแล้วกราบสวัสดีครับไว้เจอคลิปหน้าจ้าบาย